โอ้ไปยังไหนมือฮะ ไม่ได้โอมติ
อ่ะฟังนะ
หนึ่งสองสาม หกสี่ สี่ห้าหก ตามเอวมันในหัวใจเอาสองมือไปเลย
มากาหกสี่
กักสี่
หกสูงมา
สองหมื่น
เสียหกมา
เอาอีกเอาอีก
เอาไว้แต่
ไหนจะมือจ่าย
กินเบิ้ลแล้วล่ะ
บริมีท่าเลย
เปิดโลด เบิ้ลเบิ้ล มีลูกเบิ้ลอยู่ตัวหนึ่ง
หกห้าเอียว
หกขาเอียวกินเบิด
เต็งหกบงหนึ่ง
กินเบิดนะจ๊ะกินหมดนะจ๊ะ
กักหกสี่ กักหกสี่
เก้าหกสี่
หกสูงสองหมื่นเสียห้าหกสองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าหกสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะสี่หมื่นสี่ห้าหก
สี่ห้าหกแล้วจะหกสูง ตีจ้า ตีซะหน่อยถูกตีซะหน่อยถูกตีซะหน่อย
สองหมื่นมันบ่
แมน
เอาไปสามหมื่น
สามหมื่นแล้ว เอาอีกสามหมื่น อีกหนึ่งหมื่นบาท
เต็งหกอ่ะ
บ่มีเต็งกักซื้อๆ
เดี๋ยวมามา
อืม
อ่ะดูนะ
ตามอีกนะหกสี่
ใส่สาม เอาหกมาพี่ เต็งหก ดอกสามต่ำ
เงินไปเกียรติงสามแล้ว
อืม
ห้าสามสอง ไม่ถึงเบิร์ดตัวทั้งหมดไม่กิน ตัวเนี้ย ลงไป
เสียเสียของเจเบิดละ
เจเบิร์ดมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไปยังอีกนะกูโดด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
กูโดดมันอยู่นี่
สิบสอง
ห่วย
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
มึงไปใส่ยัง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ฮะ โดดมันอยู่นี่
เงินไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไปครบ
ของเพื่อนเด็
อันนี้หนึ่งหมื่น
มันจะรับไหลบ่
หนึ่งหมื่น
ทิมไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ อันนี้หนึ่งสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออตอนนี้เสียเจ๊เรา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรเจ๊ เสียอะไร
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปมาเบิ่งดู
จังบ่
หนึ่งสองสาม
กากสามต่ำเลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสาม
แสนสอง
แสนสอง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เจ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบไปครบ
อันนี้เต็งสามรอบแรก
หนึ่งสาม
แล้วก็กักสามตำ หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่สี่หมื่นเลยสี่หมื่น ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป เขย่าจะเมื่อเขย่า
อ่ะ
เป็นห้า
สามสาม
อืมตานี่กินเกลี้ยง หกหกสอง
จะกินไปที่ไหน
หาซีเอียวอ่ะของไผ่เนี่ย ไป กิน
เหลืออีกสี่หมื่น
กิน
ว่ามีซองอ่ะ
กิน
สิบห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
อ่ะครบ
หก หกเจ็ด
อ่ะฟัง
ห้าสี่อ่ะ
ยังนี่เจ๊ ห้าสี่เอียวบ่สองสามสี่
ติงหา ติงห้า อ่ะ ใส่หายาว
อือหือ
อ้าวไฮโลตายต่ำตัวนี้ <laughs> ก็เป็นจังซี่
อย่าตามอยู่ลงถึงค
ตายแล้วเป็นจังซี่ข่อยก็เสียเงินตัว
น
เนาะเจเนาะ
ห้าสี่
เสียเงินตัวข่อย โอ้เป็นทรงนี่
หาเดียวบ่ถือ
ของผู้ใดเนาะอันนี้คือหมานแบบหนึ่ง
มันเจ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งเนาะเจเนาะ
มันหยังวะ
อันนี้สองหมื่นบ่เจเอานับเบิ่งซะก่อนนะเจเด้อ กินแล้วบัดเด้อที่เหลือ ขอบคุณจ้า
เมื่อขี้โกงแล้วแกมือเนาะ
บะ อีหยัง ตายแต่ดำปานนั้นบ่พากันลง <laughs> เอาไป อื้อบาทอันนี้ตำอีกคือเก่าเป็นทรงนี่เอาไหมเจ๊ ไอ้รอกำลังตายตำเขาจะว่า
นี่ตัวเก้านี่แหละ ตรงนี้สาม เอาไป ค่ะ สามร้อย กลับแล้ว
ติงหา
เรียบร้อยแล้วหนึ่งของสอง
เอาสบู่เอามากางหาซีทั้งสอง
หืม
กางหาซีไปเลย
ไม่ได้แต่หามันบ่
โอ้
ตัวเก่า บ่ถึงหายได้บ่เนาะ
ไป เขาพากับบ้านนอนเนี่ย โทรศัพท์ที่ใหม่แตกแตนเบิดจะไปใส่หนาใหม่ติดเดือนละเทื่อละเทื่อติดหนา มุนเบิด
ที่แรกข่อยกักอยู่แล้วเนาะที่แรก
แล้วกักยัง
ข่อยกักหาสามเออสามตำหันเด้
อืม
เจแล้วมาเสร็จนี่ เปิดเลย
แล้วกักสามคำขอประกาศหาสิ
อืม สามไหนโอ้ฟัง
โอ้ยอีกแล้ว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 ตายตามอีหลีนะเจเนาะเท่าไหรเจเนี่ย
สาวไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจสอบมาสองหมื่นได้เจ
อืม
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ด
ขอตกซ้อมได้บ่
แปดเก้ายี่สิบ
แมน
หนึ่งสองสาม
สอบอันแรกกันดิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เอา
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดโอ้ย
สามพัน
สามแปดสามเก้าสี่สิบอาเจ อ่ะลงแม่นแต่เจเนี่ย เอาละเจเด้อ โอ้ ตายทำอีกแล้ว
พรุ่งนี้รู้ได้ มาด้วย ติดตามไปเลย
กักไว้ติดตามห้ามันไม่มีตำก็สิมีสี่
กักอีหยัง กักสีตำดิ
แมน
ตัวนี้ดิ
หนึ่งสี่
เต็งสี่ กักหกอย่าง
เอาอีกแล้วเอามาเนี่ย มักซีเนาะ กักหาสี่
ไปดู
เปิด
รอบแรกจริงสี่ห้าเก้าสิบตำ
บ้าตายตามอีดีบ่วะให้โดน อีกแล้วสามสี่ห้าวันนี้
อืมอืมอืม
รูปประกาศหาสีนะ
ก็ห้าสี่
โอกักสีตำนะ
แจ็คเมินเนี่ย
กับเต็งหยัง
สี่มัน กับเต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
สี่หมื่นหกหมื่นเนาะ
ได้ไหม
สองสามสี่สิบห้าสิบ
แมน
กัก
หก
ทั้งหมด
สี่ตำสองหมื่น
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ทั้งหมดหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอามือมาไว้หนามาไว้แจ้ง
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป อันนี้
หกใบ
หกใบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดสิบสอง ขาดทุนอยู่
หนึ่งเป็ด
หนึ่งแปดสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไป
ค่อยๆเก็บเอา
สี่หมื่น อ่ะหก หกหมื่น
อ่ะฟัง
จะแม่นเด่นทางในเนี้ยแท้
หกต่ำ
เท่าไหร่เจ็ดสิบใบหนึ่งบ่
อืม อ่ะ เป็นเป็น สองห้าสิบเป็นยี่สิบไป
จะมาหกสูงได้ยังบะ ได้สี่สิบได้สี่หมื่นได้บ่
ห้าหมื่นไปเลย ไปหาหมื่นหกหมื่นไปเลย
จะมือสี่หมื่นได้บ่
อันไหน
หกสูงนะ
หกสูงได้มาโลด
เอาลงมาไว้ค่ะ
เอายังเมารถ
ทั้งหมดนะ
ตัวใดเนี่ย
ตัวแล้วก็เอาสี่ห้าหกอ่ะ
อืม
มาใส่สามต่ำ
อืม
ตัวนั้นใส่เอียวต่ำ
อืม
เต็งต่ำ
อืม
แค่นั้น
เอาตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้
อืมอืม
โอเคเอาชม
นี่
เรียบร้อย
ห้าสอง สอง
กินหมดบาทเนี่ย ตำเอียวตำสามกินหมดแล้วจ้าถือแต่เต็งตำนะจ๊ะ
งัดบ่ถือก บ่ได้เสียได้เจ๊
อ่ะ
หนึ่งสอง
บ่ได้เสียเด้
สามสี่
เขาเต็งยัง
เจ้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ
เขาเต็งต่ำมาดิ
เจ๊บ่ได้เต็ง
เก้ายี่สิบสองหมื่น
เดี๋ยวเลยเต็งดิ
หนึ่งสอง
แม่นมีแต่เต็งหกของข่อยอันเดียว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้
เจมีแต่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ตำสองตำสาม
สามสี่สิบห้าสิบหก
โอ้ยตำเอียวตำสามอย่างละสองหมื่น
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าวโอ้
บ่มีต่ำสองเนาะ
บ่มี
คือหมาแต่เจ๊เจ้าลงถึกแท้วะ
บ่ได้หาทุนคืนเนาะเจ๊เนาะ
นะ ฟังนะ
จะมือนี่นะ
กักสองต่ำ
บอกหกหกสองอืม
มาหกสูง
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าอันนั้นเอามาใส่ สี่ห้าหก
ตัวอะไร
มันทานแต่มันเหลือก็ใส่หกสูง
นี่ โอเคสี่ห้าหกหกสูง ดูเรื่อง
เหลือสองใบ
ทุกเรื่องเรา
ทั้งหมดเอามาผ่าปากเต็งต่ำ
หมดนี่เลย
อืม
พาปากเด้งต่ำ
อืม
หนักเอียวเนาะ
อืม
โอเค เปิด
เปิดเจเปิด
เปิดเจ๊เปิด ต่อยหน่อยๆต่อยหน่อยหน่อยๆเรียบร้อย
ซองบ่มีหางเอ้ย
สองอันนี้สอง
เบาซบตัวเองได้บ่มี
นี่เด้อเจ้าเสียตัวนี้
กับหนึ่งสองสาม
หกพัน
อืมนั่นมือหนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้เสียกันนะ
อ่ะ อ่าทั้งหมดแม่นบ่
ทาปากเตียงตำ
พาปากเต็งต่ำ
อืม
โอ้ หกสอง หกสองต้องคืน
อืม ก็ต้องขึ้นดอกเดี๋ยวสิได้หักออก
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สามหมื่นเลย ถึงสามสามเลย
หนึ่งสอง
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่เด้อต่ำสาม
ก็ซ้อมเจอีกสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้แปดใบ เดี๋ยวค่อยจ่ายแปดใบสักคนก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้ สี่พัน ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
ดับล่ะ
อืม
แปดสิบเก้าสามสิบ
ยังหายบ่ดับ
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไปครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหมื่น
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสองหมื่นเก้าหนึ่งเจ๊
เอาสองหมื่นเก้าดิมามาดิ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สามหมื่น
อืม สามหมื่นก็มาสองหมื่นเก้าอยู่
เงินติดกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เงินติดดอกวะ
เจ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปครบ
อันนี้หนึ่งสองสามหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อันนี้ติงสองสามหมื่นได้สองเจียไปแล้วมันหนึ่งสามหมื่นนะสองสามหมื่น
หกสี่
อันนี้สองเอียว ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบไป
เรียบร้อย
อ่ะฟังวันเนี่ย
แถม
หกสี่บาท อหย่างวะ ตอนไหนเขายาวเนี่ยเราเนี่ย
คือบอกกระติงตามไปก่อนตะเจ๊
คือออก
หกห้าสองนะจำ
หกสี่สาม หกสูง เอาห้าไปใส่ เอาไปกากหกสี่เลย อืม
เปิดเจเปิด ห้าสอง
เอาให้โลตายต่ำก็ไปลงแต่หก เนี่ยนี่
หกห้าสอง
หกห้าสองกิน
เสียติงหา
กิน
สี่หมื่น
กินเอานี่กักเนี่ยขึ้นไป
เอาไปฮะ
ขออภัย
สี่หมื่นบ่
กินนะจ๊ะ
เจลงจากบัตร
เกลงสอง
อันนี้
อืม มือเต็งหาเป็นบ่
เมียนติ่งหา
หาอีกตัว
หาสองตัว
ข่อยกักหรือข่อยติ่งข่อยข่อยกักได้ละเจ
ตรงกลางหาสอง
กักสองหมื่นได้จักบัตร
กักสองหมื่นได้สามหมื่น
เอาเขาจากเขากักสี่หมื่นเขากักสี่หมื่น
กักสี่หมื่นได้หกหมื่น
หกหมื่น เดี๋ยวเจ๊ตัวหักถึงเจ๊ออกน้ำ
ของของของเกตเต็งสี่วะ
อืมอืมทุนไผทุนมัน
อืม เดี๋ยวไป
นั่นในตัว
แม่นบ่
ข่อยกักสี่หมื่นอ๋อเอามา
เจเต็งสี่เต็งเจต้องละสี่หมื่น
นี่ไหมของข่อยอยู่สิของข่อยได้หกหมื่นบ่
โน่โน่แล้วเสียทุน
อืม
บ่เสียได้หกหมื่นก็เจ๊ได้สี่หมื่นก็ซ่อมเจ๊ไปสองหมื่นน่ะเด้
ได้หกหมื่น เออ
ข่อยก็ได้สองหมื่นทุนคืน
อ้าวไม่ใช่สองหมื่นเจ็ดสองหมื่น
เอา
เจ้าก็บ่ได้กำไร
บ่ได้กำไรดิ
บ่ได้แล้วเจ๊มีดอกเดียวของข่อยมีสองดอกเด้
โอ้
หาสองดอก
โอเค
บ่ได้ลงทุนก่อน
ลงไผลงมัน
อืมไปลงมัน
แต่ของข่อยน่ะสองของข่อยอยู่แล้วของข่อยสองหมื่นหาสอง ข่อยเลยเอาสี่เรามาใส่หาสองอีก
มันมีหา มันมีหาสองตัว
ว่าแต่นี้เพิ่นเอาตัวห้าสองไปอยู่ไส
นี่
มาอยู่หกสี่
เออ
อ๋อ
ถูกต้องบ่
เอา ซ้ำก็ก็ขาดกำไรตัว
อืม
ฟัง เอา ทำไม โอ้ออกดีๆอ่ะ